ยุโรปเดินหน้าสู่วิกฤต เงินเฟ้อพุ่ง พลังงานขาดแคลน แถมดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น ใครมีหุ้นยุโรปรีบเผ่นด่วนๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up Special Episode by Beauty Investor ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นค่ะ คือยุโรปนั่นเองค่ะ ว่าทำไมนิกกี้ถึงมองว่ากำลังเดินหน้าเข้าสู่วิกฤตนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ recession ธรรมดาธรรมดานะคะ ยังรวมไปถึงคำแนะนำสำหรับนักลงทุนที่มีหุ้นยุโรปด้วยนะคะ ว่าควรจะทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากประเด็นร้อนกันก่อนเลยนะคะ ทาง ECB ทนไม่ไหวอีกต่อไป โดยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งไม่หยุดนั่นเองค่ะ นับเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกในรอบถึง สิบเอ็ด ปีกันเลยทีเดียวนะคะ โดยทางยุโรปเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวสูงขึ้นค่ะ โดยอัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนอยู่ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year สูงสุดเป็นประวัติการณ์จากราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเฉพาะราคาก๊าซธรรมชาติหลังจากคว่ำบาตรรัสเซียจนทำให้ ECB ต้องหยุดการทำ คิว อี ภายใต้โครงการ เอ พี พี หรือว่า Asset Purchase Program ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ยล่าสุดทั้ง สาม ตัวนะคะ ได้กลับมาบวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบกว่า เจ็ดถึงแปด ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ทำให้เกิด negative effect ต่อ sentiment ตลาดพอสมควรกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะประเทศที่มีหนี้สูง เช่นอิตาลีและสเปนนะคะ ที่ทำให้ ECB ต้องเดือดร้อนอย่างรุนแรงจากต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นค่ะ จนต้องเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยล่าสุดนะคะ ได้อนุมัติ Transmission Protection Instrument ค่ะ หรือว่าเครื่องมือในการควบคุมความผันผวนของตลาดพันธบัตรในกลุ่มประเทศเปราะบางนั่นเองค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ วิกฤตพลังงานกำลังกลับมาในยุโรปค่ะ และครั้งนี้อาจรุนแรงกว่าช่วงโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า EU เนี่ยพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเยอะมากๆนะคะ ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการนำเข้าทั้งหมดนะคะ และได้ทำการคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียทางทะเลค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ส่งผลทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งราคาน้ำมันแล้วก็ราคาก๊าซธรรมชาติค่ะ ขณะที่ตอนแรกเนี่ยยุโรปมีทางออกก็คือว่าให้ทางสหรัฐอเมริกานะคะ ขนส่งก๊าซมาให้ทางเรือแทนค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนะคะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผ่านทางท่าเรือฟรีพอร์ตค่ะ แต่ว่าโชคร้ายเกิดขึ้นหลังจากที่ท่าเรือฟรีพอร์ตเนี่ยเกิดไฟไหม้ค่ะ แล้วก็ต้องปิดซ่อมเป็นระยะเวลา สาม เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ ทำให้การขนส่งก๊าซนะคะ หยุดชะงัก เท่านั้นไม่พอค่ะ อยู่ดีๆนะคะ ทางรัสเซียก็ลดปริมาณการส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream หนึ่งเนี่ยลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยอ้างว่าท่อส่งชำรุดค่ะ แล้วก็ต้องปิดซ่อมนั่นเองค่ะ ส่งผลให้ราคาก๊าซที่แพงอยู่แล้วนะคะ แพงเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้ค่ะยุโรปกำลังเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวกันแล้วซึ่งก็เป็นช่วงความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติจะพุ่งขึ้นเป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะขณะที่การสำรองก๊าซธรรมชาติในปีนี้ต้องบอกว่าทำได้ล่าช้ามากๆค่ะจากปัญหาที่เล่าไปข้างต้นนะคะดังนั้นบอกเลยว่าชะตากรรมของยุโรปเนี่ยขึ้นอยู่กับคนอื่นๆทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่ารัสเซียก็ตามนะคะแม้ว่าล่าสุดทางรัสเซียเนี่ยจะกลับมาส่งก๊าซธรรมชาติให้แล้วนะคะแต่ส่งในปริมาณที่จำกัดอยู่ดีค่ะแล้วก็ยังขู่อีกว่าถ้าไม่มาแก้ปัญหาในเรื่องของการคว่ำบาตรเนี่ยก็อาจจะหยุดส่งก๊าซเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ผลกระทบจากการขาดแคลนก๊าซนะคะไม่ได้หยุดแค่ราคาค่าไฟฟ้าแพงค่ะหรือว่าไม่มีไฟฟ้าใช้เท่านั้นนะคะโดยปกติแล้วเวลาเกิดวิกฤตพลังงานเนี่ยรัฐบาลจะสั่งปิดโรงงานต่างๆเพื่อจัดสรรพลังงานไปให้กับประชาชนที่จำเป็นในการดำรงชีวิตก่อนค่ะทำให้เศรษฐกิจที่เปราะบางอยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งแย่ลงไปอีกนั่นเองค่ะดังนั้นนิกกี้บอกเลยนะคะว่า Winter is coming in Europe แน่ๆค่ะแล้วก็เหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะหนาวมากๆอีกด้วยค่ะก่อนจะไปประเด็นที่สามนะคะนิกกี้มี ไลน์ Official Account แล้วนะคะสามารถไปกด Add Friend กันได้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารภาวะตลาดแล้วก็คำแนะนำในการปรับพอร์ตการลงทุนค่ะประเด็นที่สามนะคะเศรษฐกิจของยุโรปค่อนข้างเปราะบางมากๆค่ะโดยดัชนี พี เอ็ม ไอ Manufacturing นะคะหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยมีการปรับตัวลงต่ำกว่า ห้าสิบ หรือว่ากลับมาอยู่ในระดับโซนหดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขณะที่ พี เอ็ม ไอ Service นะคะก็มีการปรับตัวลงมาเกือบหลุดระดับ ห้าสิบ แล้วเช่นเดียวกันค่ะขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะแย่ลงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะจนแตะระดับต่ำสุดตลอดกาลอีกด้วยนะคะส่วนค่าเงินเองก็อ่อนค่าลงมาอย่างมากค่ะจนมีบางช่วงนะคะหลุดหนึ่งดอลลาร์ไปแล้วนะคะสะท้อนว่าตลาดมีความเชื่อมั่นลดลงนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ซี เนี่ยก็มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของยูโรโซนในปีนี้ลงนะคะจาก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะจาก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่บางประเทศเช่นอิตาลีแล้วก็สเปนนะคะที่มีหนี้ต่อ จี ดี พี ค่อนข้างสูงเนี่ยโดยของอิตาลีก่อนเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ค่ะส่วนสเปนค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะคะทำให้เมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงขึ้นค่ะประเทศเหล่านี้เนี่ยต้องแบกรับภาระในการจ่ายหนี้สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะโดย ซี ดี เอส นะคะหรือว่า Credit Default Swap ซึ่งเอาไว้ hedging ความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้ของอิตาลีเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะจนทำให้ ECB ต้องรีบจัดประชุมฉุกเฉินเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวนั่นเองค่ะนอกจากนี้ปัญหาในอิตาลีนะคะยังลามไปถึงการแตกแยกของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยค่ะจนทำให้นายมาริโอดรากีนะคะนายกรัฐมนตรีต้องประกาศลาออกเพื่อหลีกทางให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่อีกด้วยค่ะ ประเด็นที่สี่ค่ะ ECB มีประวัติที่ไม่ค่อยดีนักนะคะกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะ โดยการขึ้นดอกเบี้ย สอง ครั้งหลังสุดในปี สองพันแปด แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด นะคะ ลงเอยด้วยการต้องกลับมาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายภายในไม่กี่เดือนเนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างรวดเร็วค่ะ โดยในปี สองพันแปด นั้นนะคะ เป็นปีที่เราเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินในสหรัฐอเมริกาก่อนจะลามไปทั่วโลกนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามของวิกฤตซับไพรม์นั่นเองค่ะโดยวิกฤตเนี่ยเริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันเจ็ด นะคะ แล้วก็ลากยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันเก้า ค่ะ โดยตอนนั้นประธาน ECB คุณชองโกรสทริเชสนะคะ เป็นสาย hawkish มากๆเลย โดยเขากังวลเกี่ยวกับราคาน้ำมันแล้วก็อาหารที่มีการพุ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็มองว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเป็นหนทางที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยต่ำลงมาค่ะ แล้วก็ตัดสินใจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันแปด ไปอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าผิดที่ผิดเวลาอย่างยิ่งเลยนะคะ เนื่องจากว่าวิกฤตกำลังก่อตัวในสหรัฐอเมริกา ขณะที่การเติบโตของเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างชะลอตัวอยู่แล้วค่ะ และเพียงหลังจากนั้นนะคะ สองถึงสาม เดือนเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็พังทลายลงค่ะ แล้วก็เข้าสู่ global financial crisis ค่ะ ส่วนทาง ECB เองนะคะ ก็ถูกบังคับให้ต้องกลับมาลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนตุลาคมปี สองพันแปด ค่ะ เพื่อพยายามที่จะหลีกเลี่ยงภัยพิบัติทางเศรษฐกิจค่ะ ส่งผลให้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างยิ่งเลยแหละค่ะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกิดคำถามถึงความคงอยู่ของ EU อีกด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวิกฤตหนี้ของกรีกเนี่ยที่จะทำให้ทาง EU ต้องล้มตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เดียวกันก็เกิดขึ้นตามมาในประเทศอิตาลี ไซปรัส ไอร์แลนด์ โปรตุเกส และสเปนอีกด้วยค่ะแต่ถ้าถามว่า ECB เข็ดไหมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่ายังนะคะ ยังค่ะ ยังไม่เข็ดค่ะ เพราะว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ทาง ECB ก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะๆอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ โดยประธาน ECB คนเดิมนะคะ คุณชองโกรสทิเชสนะคะ ที่ยังคงเป็นสาย hawkish ยังไงก็ยัง hawkish อย่างนั้นนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยโดยได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ไตรมาสติดต่อกันค่ะ ทำให้ดอกเบี้ยขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แต่ว่าจุดพีคก็คือว่าในวันที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่สองนั้นนะคะ พันธบัตรรัฐบาลของโปรตุเกสนะคะ ถูก downgrade เป็น junk bond แล้วก็นับเป็นเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากกรีซนะคะ ถูกบังคับให้ปรับโครงสร้างหนี้หากต้องการอยู่ในสหภาพยุโรปค่ะก่อนจะตามมาด้วยการเกิด European Debt Crisis หลัง Default Risk พุ่งขึ้นในหลายประเทศค่ะ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพุ่งขึ้นในประเทศที่มีหนี้สูงนะคะ อย่างอิตาลีและสเปน อันนี้คุ้นๆไหมคะเพื่อนๆคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไหมคะ ส่วนวิธีแก้ไขในตอนนั้นนะคะ ทาง ECB เนี่ยเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลเพื่อกดให้อัตราผลตอบแทนต่ำลงนั่นเองค่ะ และในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ หรือว่าเพียง สี่ เดือนหลังจากขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ECB ต้องกลับมา ลดดอกเบี้ยอีกครั้งค่ะ โดยวิกฤตตอนนั้นนะคะ ถูกช่วยให้รอดพ้นด้วยฝีมือประธาน ECB ท่านใหม่นะคะ อย่างคุณมาริโอ ดรากี้นะคะ ที่ออกมาประกาศในปี สองพันสิบสอง ว่า ECB เนี่ยจะทำทุกทางค่ะ เพื่อให้ยูโรโซนไม่แตกสลายนะคะ และทำให้นักลงทุนกล้ากลับเข้าไปซื้อพันธบัตรของยุโรปมากขึ้นนั่นเองค่ะ และก่อนที่เพื่อนๆจะสงสัยนะคะ ว่าคุณมาริโอ ดรากี้คนนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นคนเดียวกับนายกรัฐมนตรีอิตาลีที่เพิ่งประกาศลาออกไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะ การตัดสินใจของอดีตประธานาธิบดี ECB อย่างคุณชองโกรททริเชสนะคะ ก็กลายเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูโรโซนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในปีนี้ค่ะทาง ECB ได้ตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวค่ะ วิกฤตพลังงานที่คลืบคลานเข้ามาในยุโรปนะคะ หนี้สินในประเทศสมาชิกและวิกฤตการเมืองนะคะ ในอิตาลี นิกกี้บอกเลยค่ะว่ารอบนี้เนี่ยยุโรปได้มุ่งหน้าเข้าสู่วิกฤตการณ์ทางการเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และไม่ใช่แค่เกิด recession หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยแน่ๆนะคะ ดังนั้นคำแนะนำส่วนตัวของนิกกี้ก็คือว่าใครที่มีการลงทุนในหุ้นยุโรปอยู่นะคะ อยากให้ขายทิ้งออกไปให้หมดก่อนค่ะ ตัดใจ cut loss ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายแล้วค่ะ อย่าหาว่านิกกี้ไม่เตือนนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ